ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับของ อีเวนต์ PL's Collection 2023 นะครับ โคกุจาก Sakai Fish Farm นะครับ ตัวนี้เป็นคาชิระมาวารินะครับ ของแม่ไททันนะครับ ตอนนี้ ยนไซ 72 เซน female ครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงอยู่ที่สกายนะครับ <coughs> อีเวนต์นี้นะครับ มีปลาทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แล้วก็ ปลาทุกตัวเนี่ยจะเปิดประมูลนะครับ พร้อมกันหมด ในวันที่ 15 นะครับ แล้วก็จะปิด วันที่ 16 จนถึง 20 นะครับ วันละ 2 ตัวนะครับ ราคาจบนะครับก็จะรวม ค่าฝากนะครับ แล้วก็มีประกันชีวิตให้นะครับ จริงๆเรียกว่าเกือบทุกตัวในนี้นะครับ หมดประกันแล้วนะ เพราะว่าเป็นปลาที่ฝากมามากกว่า 1 ฤดูกาลแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยกประกันมาให้ลูกค้านะครับ จะได้ สบายใจนะครับในการซื้อนะครับ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นปลาที่มี หุ่นนะครับกับลาย สวยงามนะครับ ลายเป็น 3 ตอนนะครับ simple นะครับ ใหญ่กลางเล็กนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยเขามีเปิดขาวนะครับ แดงเขา มีเป๋ๆด้วยนะครับ แล้วก็ตัวบนหน้า ตัวแดงบนหน้านะครับ ก็มีโค้งๆนะครับ สวยดีนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นปลาที่มี รูปร่างของใบหน้านะครับ ดีนะครับ หน้าเขาเรียบนะครับ แล้วก็ เป็นกล่องดีนะครับ เรียกว่าหน้าตาถูกต้องนะครับ แล้วก็ใบคลีบ ก็สวยนะครับ ใบคลีบเนี่ย เมนบนเหยียดสุดนะครับ แล้วก็กลมมนดีมากเลยนะครับ ลายเขาก็เป็น 3 ตอนที่ อาจจะไม่ได้มีลูกเล่นเยอะนักนะครับ มีแค่ตรงช่วงแรก ชิ้นแรกหน่อยนะครับ แดงเขาเป็นลายใหญ่ๆธรรมดานะครับ ลายแบบนี้ต้องใหญ่ๆนะครับ ถึงจะ ดูสวยขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าลายมันค่อนข้างทื่อนะครับ มีความสมดุลก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีลูกเล่นเท่าไหร่ ตัวแดงก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นแดง เรียกว่าตามมาตรฐานนะครับของสกายนะครับ มีความฉ่ำ มีความ เรียบเนียนเสมอนะครับ คีวะเขาก็ดีนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ของ Event PL Collection 2023 นะครับ ก็เป็น อีเวนท์ที่ผมเอาสต็อกดีๆนะครับ ที่ผมสต็อกไว้ในญี่ปุ่นนะครับ เอามาให้ลูกค้าร่วมประมูลกันนะครับ ในอีเวนต์นี้นะ โดยที่ราคาเปิดนะครับ ก็แน่นอนนะครับ ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าลูกค้าชอบไหมนะครับ กับการ ซื้อปลาแบบอาซาคาริโค่ยนะครับ แล้วก็ตามดูพัฒนาการ ของมันนะครับ หุ่นตัวนี้ก็ดีนะครับ ถึงแม้ speed การโตของมันเนี่ยอาจจะ ไม่พอใจผมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นปลาที่ มีโอกาสนะครับ ที่จะโตได้นะครับ ด้วย เลือด ด้วยยีนนะครับของ Sakai นะครับ การโตของปลาในแต่ละปีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ เช่น ปริมาณปลา ในบ่อนั้นนะครับ หรือว่าอาจจะ กินไม่ทันหรือเปล่า กินไม่เก่งหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้หลายปัจจัยนะครับ แต่ว่าก็เป็นปลาที่ มีหุ่นนะครับ ที่ยังมีหวังนะครับ ขึ้นไซส์ใหญ่ๆได้นะครับ ทรงนี้ <coughs> คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ผมไปอัปเดตเองนะครับ ที่ Sakai นะครับ สังเกต เงามันอาจจะเยอะหน่อยนะครับ หลังคาเขา เป็นโปร่งแสงนะครับ มันก็ทำให้ดูปลายากนิดนึงนะครับ <coughs> ตัวนี้จะมีข้อติอยู่นิดเดียวเลยนะครับ คือตานะครับ ตาเขา บนเปลือกตาเนี่ยมีสีแดงติดนะครับ ส่วนในตาเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าติดหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนไปเช็คนั้นผมก็ไม่ได้ก้มไปดูนะฮะ ก็เป็นปลาที่ เลี้ยงได้ใหญ่โตนะครับ แล้วก็สวยงามแน่นอนนะครับ รวมถึงถ้าจะประกวดในญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ประกวดในบ้านเรา จะมีโอกาสมากกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ คิวะเรียบร้อย ซาชิเรียบร้อย แทบไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ทรงดีหลังดี เส้นท้องโค้งสวยเรียบดีหมดนะครับ คีบเคิร์ฟสมบูรณ์ ครับ ใครหา Sakai Kohaku อาซาครินะครับ ที่ Sakai นะครับ ก็ ลองลุยได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะปิดวันที่ 16 เมษายนนะครับ 16 2 ตัว 17 2 ตัวนะครับ จนไปถึงวันที่ 20 นะครับ ก็จะเป็นคู่สุดท้ายนะครับ อีเวนต์นี้มี 10 ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ราคา จบก็จะรวมค่าฝากนะครับ จนถึงสิ้นปีนี้นะครับ พร้อมประกันชีวิตให้นะครับ กับปลาทุกๆตัวในอีเวนต์นี้นะครับ Sakai Kohaku Yonsai 72 เซน คลิปนี้ผมถ่ายเองนะครับ อาจจะสีมันจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า กล้องมัน กระด้างกระด้างนิดนึงนะครับ 72 เซน ยนไซ 4 ปี female นะครับ ตัวนี้เป็น คาชิระมาวารินะครับ ของแม่ไททันนะครับ เบอร์ต้นๆเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ลองสู้ดูนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปตอนนิไซด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่ามัน จากนิไซมาโยนไซเนี่ยมี พัฒนาการที่ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ เผื่อจะเป็น ไกด์นะครับให้กับ ลูกค้าที่สนใจปลาตัวนี้นะครับอยู่นะครับ ปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ประวัติเก่าๆก็น่าจะพอช่วยได้นะครับ